สวัสดีครับผมมาแล้วครับผมวันนี้พามาดูนิสสันครับนาวาร่านะครับผม นี่นะครับ เปิดแคปได้นะครับ เครื่อง 2005 ครับโอ้โห ที่สำคัญครับ คันนี้มาแบบในราคาไม่ถึงแสนครับผม นี่ครับพาไปดูรอบคันก่อนเลยนะครับ ครับนาวาร่า กุญแจรีโมทนะครับ แจ่มๆเลยครับใครหาใช้งานอยู่ครับ ครับกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกปรับไฟฟ้า ภายในครับ สวยงาม ไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ แต่ที่สำคัญคันนี้เป็นตัว 6 เกียร์นะครับผม 6 เกียร์เดินหน้า นะครับรอบคัน ด้านท้ายครับ สวยๆครับ แม็กไลเนอร์ครับ นี่ครับรอบคันก็ประมาณนี้ครับ สวยครับ น่าใช้งานครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ครับก็สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ แอร์อะไรเย็นครับแอร์เย็นฉ่ำเลย แอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องห่วงครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับดูครับ ภายในนะครับ สวยครับใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังครับ ราคาไม่ถึงแสนด้วยครับวันนี้ผมจัดให้ตามคำเรียกร้องครับ นี่ครับกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่องกันครับดูครับ เครื่องยังแน่นอยู่นะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับผม นี่ครับ เครื่องใช้ได้ยาวๆครับ ไม่ควันไม่พ่นไม่อะไรครับดู เครื่องแน่นเลยครับผม ใครหาใช้อยู่ครับ ติดต่อมาได้ครับ 0925242662 นะครับผม เครื่อง 2005 ดีเซลนะครับผมใช้ประหยัดน้ำมันมากเลยครับผม 6 เกียร์ด้วย ไปแล้วครับสนใจติดต่อมาได้ครับผมครับสวัสดีครับ